ห้าประตูสวยๆนะคะ ราคาแค่หลักหมื่นค่ะ กับรถ Ford Fiesta ปี สิบสาม นะคะ เครื่องดีเกียร์ดี ช่วงล่างดี แอร์เย็นเพลงเพราะค่ะ สีสันสวยดูดีตลอดทั้งคันเลยนะคะ พร้อมมีสเกิร์ตชุดแต่งรอบคันกันด้วยนะคะ เก๋งห้าประตูรุ่นนี้นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นค่ะ ที่ได้รับความนิยมกันในท้องตลาดนะคะ รถเก๋งบ้านๆไม่เคยติดแก๊สค่ะ เล่มเอกสารมีให้พร้อมโอน ภาษีพรบปี หกเจ็ด ไปต่อกันเองนะคะ เน้นตามสภาพ ราคาเงินสด เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ภายในเป็นเบาะหนังมาในโทนของสีดำ แผงประตูไม่แตกไม่ร้าว กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้า พวงมาลัยเป็น power เรือนไมล์ขึ้นครบ แอร์เย็น เพลงมีฟังค่ะ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท รถอยู่บางบัวทองนะคะ สนใจนัดดูตัวจริงด้วยตนเองค่ะ แนะนำให้นัดล่วงหน้าติดต่อตามเบอร์โทรใต้คลิป ถ้ารถขายแล้วแวะมา comment บอกกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ